สู้ๆครับน้องสู้ๆครับเอ้ย เอ้ยไปน้องไปน้อง มือสูงไว้น้องนิ่งไว้ เฮ้ย ไม่รีบไม่รีบใจเย็นเอ้ย ออกหนักๆรีบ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 เอ้ยไม่รีบ
ไม่เป็นไรเอาเว้ย
โอ้โห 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 อันละไอ้โอ้โห โอ้ยเบอร์ นิ่งไว้นิ่งไว้น้องนิ่งไว้
ได้สั่งเลยล่วงเลยเมาแล้วเมาแล้วจานเมาแล้วเมาแล้ว
ไปเลือกเอาเลือกเอาเปรมเลือกเอาเลือกเอา
ดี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 
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลื่อยไปเลื่อยไป
เนี่ยเข้ามาลูกฟันเลยจาน
เลือกเอาเลือกเอาเปรมเลือกเอาเลือกเอาเลือกเอาโอ้โห เลือกเอาเลือกเอาน้องเลือกเอา ไม่รีบไม่รีบออกหนักๆออกหนักๆไป คมวัสลีนอยู่ไหนคม
เอาเอาจานฝีมือเลยฝีมือเลย อาจารย์ถึงพอได้แล้วเนี่ย
เลือกเอานักโอ้โห เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้โห สายยาวไปเฮ้ยสายเน้นๆไป มือระวังมือสูงๆไว้เบอร์โอ้โห เฮ้ยก้าวเข้ามาโอ้ยก้าวมาหัวเลยก้าวมาหัวก้าวมาหัวเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห
มัวแล้วมัวแล้วมัวแล้ว มัวแล้วมัวแล้ว
โอ้โห เบอร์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  เอาหยุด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 ไปไปไป
ช้าช้าช้าสบายไปเลย สบายฝีมือ สบายยกเลย
โอ้ย
นี่แหละค่อยๆค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
โอ้โห โอ้ย
สบาย สบาย
โอ้ย สวย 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 นี่ เอา ขึ้นไป ขึ้นไป